บอกให้คุณเนียนอมนี้เหมือนอยู่วัดอะอมนี้ให้ดินด่วน เออ อม
ถ้ากินนี่กูอึ้งเลยอ่ะ
อ๋อ
กินเนี่ย
ถามว่าเจ๊จ๋าจะกล้ากินไหมเมื่อกี้
เออคือหวานแท้ว่ะรสน้ำตาลขวมหม้อไว้อยู่แถวนี้
เป็นไรอ่ะ
เน้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรติดคอ
เอามะเขือเผา เอาให้ดินด่วนเดี๋ยวมะเขือเผาเลย มะเขือเผาบนบานเลย
พอแล้ว
ช่องครูนินก็ทีเชอร์นิน ช่องใหม่ครูนินก็มีครับ หำด้วนมะเขือเผา ไปติดตามกันได้ครับพิมพ์ดูหำด้วนมะเขือเผาครับ
บอกลูกสาว
ถ้าเจอผมไม่ตก
บอกลูกสาวกินข้าวหน่อยช่างเอี่ยว
อร่อยไหมลูก
สาวกินยากมากอ่ะ
อร่อยไหม
บอกลูกสาวกินเผ็ดไม่ได้ด้วยเหมือนพ่อเอี่ยวเลยอ่ะ
เออทำความทุกช่องเลย อยากกินแม่ก็โดนโดนเม่นเดี๋ยวโดนเลย
นี่ครับบรรยากาศ
เดี๋ยวผมบอกซาเล้งกลับก็ได้แล้วกัน
ผมกินแล้วครับ
เดี๋ยวผมบอกซาเล้งกลับเด้อ เดี๋ยวกลับแล้วมันน้ำนี่ก็ได้
วันนี้เรามาน้อยแต่ก็ 100% นะครับเพราะว่าไม่ได้บอก เยอะครับ อีกอย่างก็ไกลด้วยครับ ไกลก็ไม่ใช่ระยะทาง โอ้ ไกลก็ไม่ใช่ปัญหา อันนี้ก็ฝอยขัดหม้อนะครับ ฝอยขัดหม้อ
ครับผมตอนนี้เรากำลังกินข้าวกันอยู่ครับ ต้มปลาปลานิล
เยี่ยมมาก เขาทำอะไรกัน ครูทำอะไรครับ อุ้ย อุ้ย ถามว่าครูทำอะไรครับอุ้ย ตอนนี้มีของพี่ท็อปนะครับกำลังไลฟ์สด ท็อปแท็บนี่กำลังเป็นสีแดงๆอยู่ อันนี้ของนี่ครับ เนี่ยกำลังนั่งกินข้าวอยู่ เดี๋ยวค่อยกดเลื่อนโฆษณาออก ตอนนี้คนดู800กว่าคน เนี่ยแกกำลังนั่งกินข้าวอยู่นะนั่นนะใส่เสื้อดำถือกล้องอยู่ นี่แหละครับกำลังกินข้าวอยู่ เสียท็อปเสียท็อป เสียท็อป ครูอยากออกกล้อง ครูอยากออกกล้องไปถ่ายครูหน่อย ไปถ่ายคุณครูหน่อยคุณครูอยากออกกล้องไปเขากำลังดูอยู่นั่นนะ อันนั้นเขาดูของพี่ท็อปอยู่ สวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาพาไปดูคุณครูสาวสวยปะ ไปเดินไปพาเดิน
ไป ไปเดินไปเขากำลังดูอยู่ไป ไป เห็นบอกเขากำลังเบิ่งเจ้าอยู่นั่นน่ะ
นี่แม่ครัว กลัวเป็นโรคโควิด นี่ได้ละ กลัวแพร่เชื้อโควิดอยู่นี่
เสร็จท็อป
นี่เอาหินเอาทรายมาจะสร้างอะไร
ทำอะไรนะ
โดม
โดมที่เป็นเครื่องบินบิน
เป็นนักร้องเป็นนักร้อง
อ๋อโดรน
เป็นนักร้องไหมโดมไหม
อ๋อโดมใช่นักร้องไหมครับ ผมมาจากบุรีรัมย์ครับ อำเภอบ้านกรวด อ๋อประคนชัยพี่น้องกันตัวนี้
ลองสาวภาษาพี่น้องนี่ลองดู
ไอ้ นี่จะทำโดมตรงไหนครับ เป็นโดมยังไงโดมใหญ่เลยหรือว่ายังไง อ๋อโดมอเนกประสงค์
แสดงว่าที่หินทรายเรามา
พอดีทีมงานเราก็มันได้น้อยแค่นี้ ปกติจะเยอะกว่านี้ครับถ้าแบบมีหนังสืออะไรแบบ ยังไงอ่ะ คืองานเมื่อกี้มันชนกันด้วยไง ก็เลยผมเพิ่งทำงานผมเพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้ด้วย ก็เลยตอนนี้รถ กำลังวิ่งงานเนาะ กำลังวิ่งงานด้วยอีกอย่างก็เลยได้มาเท่าที่เห็นนี่เลยครับปกติ
คุณครูหนองโคนมีแต่ครูสาวๆ
ครับผมมีแต่คนสวยๆเลย
โส ดหมดไหมครับ
โสด โสดไปหมดแล้ว
โสดไปหมดแล้ว
แล้วก็สาวๆไปหมด
แต่ว่าผู้ใหญ่โสดทั้งเบิดเลยค่ะ
โรงเรียนนี้เป็นมัธยมหรือว่าประถม
มีครูหนุ่มๆอยู่แค่สองครู
อ๋อ ขยายโอกาสโรงเรียนนี้ขยายโอกาส อันนี้ก็ เราก็มา
คุณครูหมดทุกคนเลยดิ
นอกนั้นสาวไปหมด
ใช่ นักเรียนมีกี่คนครับ152คุณครูประมาณ100 กว่าคน เฮ้ย
คุณครู100 กว่าคนยังไงนี่
คุณครูเท่าไหร่ครับ ถึงไหม20 คน ประมาณนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ ใครจะกินไข่เจียว
ดูไลฟ์อยู่คุณครูดูไลฟ์อยู่เป็นแม่ครู
น้องออมเอาเบียร์มาให้แม่ที่แม่จะกิน
ทอนไหม
ใช่ไหมเขาเรียกว่าเพลิน
มา
อะไร
ลงขัน
ลงขันไปทำอะไร
เราก็ทำบุญดีไง
ทำบุญอีกว่ะ ตัวเองกระเป๋าตังค์อยู่ไหนลงขันทำบุญ
มา10 บาท20 บาทใส่หมวก
5 บาท10 บาท20
100 100
บาท
เอาให้ได้ไหม
เรามาไกลเราทำ100เรามาไกล
เออเรามา
โอ้ว่าหมวกมาหน่อย
มาไกล
ยกมือใส่หัวด้วย
พี่เก่ง50 บาทพอพี่ก็มาไกล
ดินระเบิด ตังมา ลง
อยู่ในรถ
เดี๋ยวระเบิดทำบุญหน่อยดิ1,000อ่ะ
เก่งเลยค่ะ
เนี่ยเขาลงหมวกจริงๆเลยนะเนี่ย
เนี่ยของจริงนะเนี่ยตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ย
เอาโอ้ เขียวไง
ใส่ยัง เสียติ้งใส่ยัง
เซตติ้งให้แล้ว
ให้แล้วเนาะ
เห็นว่าให้แล้วนะ แต่ไม่รู้
เอามาเขียวใหญ่เร็ว
บอย10 บาท20 บาทมา เอ็งไปไหน
เอาเงิน
อ๋อ มา10 บาท20
มีแต่บาทหนึ่ง
เฉียนว่าบาทหนึ่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิด
เอาเลยเต็มที่
นี่เราทำบุญด้วยกันนะครับ โมทนาสาธุ เราก็มีเท่าไหร่ก็
ดูแล
ตามศรัทธาครับ
เอาเอียง เนี่ย
นี่แหละครับ ทีมงานผมจะเป็นเปิดหมวกอย่างนี้เลยครับ ถึงเรามาน้อยแต่ก็100%ครับ
หาช่างเจให้หน่อยเด้อจะเอารถไปจอดแล้ว
ไอเจพรุ่งนี้เลย
ไปพรุ่งนี้ป่ะถ้าเกิดผมไปขายรถล่ะ ไปสงวนศักดิ์ล่ะ
ฮะ
ผมว่าจะไปสงวนศักดิ์
เอารถไหนไป
เอารถพี่ไปผมเติมน้ำมันให้ไปไหม
ไปไหน
ไปพรุ่งนี้ไปขายรถแล้วก็กลับมา
แล้วผมไม่เตรียมงานเหรอผมจะเอารถไหนใช้ เดี๋ยวเหลือครูนิน เหลือครูนิน เอาพี่เก่งมานับหน่อยเร็วพี่เก่งกับเจ๊จ๋ามานับตรงนี้หน่อยเร็วจะได้รวมจะได้ เอา ครูนิน มานี่
ทุกบาททุกตางเข้ากระเป๋า
ครูนินบริจาค1,000
คุณนินทางนี้ นี่เราก็ รวบรวมบริจาค เปิดหมวกของแท้ครับนี่เปิดหมวก เปิดหมวกเฮ้ยขอหน่อยดิ หิวอ่ะ
อย่าไม่เอา
เอาอันนี้เดียว
ให้สักเปิดสองเปิดให้ต่อเอาต่อ
อันนี้สีแดง
เดี๋ยวมี
สีเขียวใครมีปะ
ให้ดูบุหรี่ อ่ะให้ดูแล้วฝนตกอ่ะ แล้วก็เมินเปิดสองเปิดสองทีพอแก้อยาก โอ้เลิกได้แค่3 วันนะพี่เอ้ยมันไม่คือไงเลิกอ่ะเลยดูต่อดีกว่า
ไอ้บอย เรียกเสียตินกับอันนั้นมาหน่อย
1,650
1,650 1,600
1,650
50 1,600
เพิ่มอีก50 บาท
1,600
ถ้าเพิ่มอีก50 บาทก็เป็น1,700
อีก40 บาทจะเป็น90
นี่ไงอันนี้เศษนี่
ได้แล้วนี่
นี่เท่าไหร่
ฮะ
พันเท่าไหร่นี่ตอนนี้
1,650ก็เป็น 1,700
ทอนมา 700เอา9
ไอ้จะเอา
1,090จะเอา90
ทอนไปให้
1,690
เออ
จะทอน10 บาท อาสัน
1,690พี่ท็อป ได้1,690เอามีต่อยอดไหมมีต่อยอดไหม ใครจะต่อยอดครับใครจะต่อยอดครับตอนนี้ได้ 1,000 เราร่วมบริจาคเงินอีกนะครับ ได้ 10,000
ตบมือดังๆ
ขอบคุณครับ นี่ครับท่านประธานกำลังจะต่อยอดอีกแล้ว
ต่อยอดดีครับผม
เอาดอกอะไรดีต่อเอา ATM มาทำไมไม่มีตู้โกด โอ้ยแกมีซ่อนอยู่ข้างในไหม เฮ้ยซ่อนอีกเอาซ่อนอีก ทางนู้นเลย เอาอู้
ต่อยอดเยอะ เท่าไหร่ครับเนี่ย
เสียติน 1,000 บาทครับ
นั่นแหละ
อันนั้นเท่าไหร่นับ
พันเท่าไหร่ นับดู
เอาอันนี้เสียติน ไปอีกต่อยอดเอา
1,500 บาท600 บาทไหม1,600 บาทตบมือ
1,600 บาทอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องนับนะเพราะว่าติดกระเป๋ามาแค่นี้ไม่ต้องนับเลยใส่ไปเลย
อันนี้อะไร
ทดสอบ3 4 test 1 2 3 test ทดสอบ
นี่จางค่ะ
อีก100ผม
เช็คเช็ค
กินสเปซด้วย
นี่ต่อยอดครับต่อยอด
ต่อยอดครับผม เราไม่มาเป็นต้น
เราไม่มีเป็นต้นนะครับเรามีเป็นกำนะครับ เปิดหมวกของเทครับรุ่นนี้ เปิดหมวก
ทำบุญที่ไหนก็สุขใจครับผม
เจ้าคือว่าเปิดหมวกล่ะใส่หมวกเห็นยัง
ร้อน
ทำบุญที่ไหนก็สนุกครับ
ร้อน
ต่อยอดอีกหนึ่งยอด
ถอดหมวกไม่ได้หมวกร้อน
ส
คนลงมาหนึ่ง
ฮะ 3,450 บาท
3,450 บาท
3,450 บาท
ให้กับยอด
ยังไม่ได้90
อาขอ
ลงขันกันนะครับ
50อีกแก
450 บาทนะครับผม
50อีกแกไม่ได้90
เออแม่งกะจะ90ซะหน่อย
ตรงนี้นะครับ
50
บอกว่าจะทำ
เออฮะสงสัยมันอยากได้50แล้วเลขสวยแล้ว เรียกผอหรือใครมารับมอบหน่อยก็ได้ รับมอบตรงไหนดี เอาตรงหน้ารถดีกว่าไหมหรือยังไง ฮะ ตรงนี้ดีกว่า 3,000เท่าไหร่นะ
3,450
3,450 บาท มาสิตินมา
50 สตางค์
มามอบมา มาทีมงานเรามา มาพี่เอก เราจะถ่ายรูปกันนะครับโอ้ยมาไปยืน
เดี๋ยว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 พ่อแม่มันขับไปก่อน
ต่อกันต่อกันครับ
หลายๆมุมนะครับอยู่ได้คณะครูด้วยได้คณะครูด้วยหลายๆมุม
ยอด 3,000เท่าไหร่นะ
อันนี้เงินสดใช่ไหม
ทีมงานคุณครูนี่เห็นกล้องไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ